สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมเป้ย NAWENG นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนทุกท่านนะครับ มาจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทีมเบิร์นลี่ย์นะฮะ ซึ่งการจำลองการแข่งขันแบบนี้ขึ้นมาผมใช้เกม FIFA 21 นะครับ ตั้งค่าให้ เอ ไอ แข่งเอง โดยมีผมเป้ย NAWENG ครับ เป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับ ผมรักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับผม และที่สำคัญนะครับคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด รายชื่อนักเตะอาจจะไม่ตรงตามนี้หรือว่ามีนักเตะเจ็บยังไง ผมก็ขออภัยเพื่อนๆทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับผม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาละครับทั้งสองทีมครับแม็กควายครับนำลูกทีมครับทำการทักทายผู้มาเยือนอย่างเบิร์นลี่ย์นะฮะ คู่นี้ครับเดือดแน่นอนนะฮะเข้มเข้มเดือดเดือดครับคู่นี้ และนี่คือรายชื่อครับของทางฝั่งเจ้าบ้านแมนยูครับวันนี้มาในระบบ สี่ สาม สอง หนึ่งนะฮะ ประตูเป็นเดกีอาร์ครับบานบิสก้าเดนเลิฟแม็กควายชอนะฮะกองกลางมีบ็อกบาร์ครับยืนคู่กับเฟรสนะฮะในลูกมีทางด้านของดานิเอลเจบูโนเฟอร์นันด์มามาคันแรชฟอร์ดแล้วก็ เอซันคาวนี่เป็นหน้าเป้านะฮะ และนี่คือรายชื่อทางฝั่งเบิร์นลี่ครับวันนี้มาแบบ สี่ สี่ สอง ครับประตูมีนิกโป๊ปนะฮะลอตันทาโคสกี้ครับมีก็เทเลอร์นะฮะ กามีบาวฮิลเวสต์วูดไวด้าครับแม็กเนล หน้าคู่เป็นทางด้านของคริสวูดกับเจมส์ดูเกรสนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าก่อนแข่งนี้แมนยูเป็นต่ออยู่แล้วนะฮะต้องดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เอาครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันแล้วครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านแมนยูครับเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะฮะ นี่เจ้าบ้านครับมาชุดเสื้อสีแดงตัวเก่งเลยนะฮะเกงสีขาวบุกจากซ้ายไปขวานะฮะ ส่วนด้านของเบิร์นลี่ครับนี้มาชุดเสื้อสีดำนะฮะบุกจากขวาไปซ้ายครับ แมนยูครับค่อยๆเคาะบอลขึ้นมาฮะแม็กควายครับให้มาที่แรดฟอร์ดควายมาที่ชอ เอาเป็นบอลของเบิร์นลี่ฮะบาวฮิล ให้กลางมาที่คิสวูด โรดิเกรส ต้องตั้งใหม่ฮะที่เวสวูด เวสวูดลองวางยาวครับนี้แม็กเนลเก็บบอลได้นะฮะ จะคืนมาที่เชเลอร์เอาครับมี ไวด้าครับไหลเข้ากลางมาที่เวสวูด เวสวูดออกตลอดมาได้ครับไวด้า ไวด้ามาด้านซ้ายเอานี่เจ้างี้ทันไหมไม่ทันครับแม็กเนล ทำบอลออกหลังไปเองนะฮะเป็นลูกตั้งเตะของด้านของแมนยูนะฮะ ครับแฟนบอลก็ทำการเซลฟี่นะฮะ ลูกตั้งเตะของแมนยูนะครับ ติกยาครับเล่นสั้นครับให้มาที่วานบิสซาก้านะ วานบิสซาก้าให้มาที่ดินเดเลฟเข้ากลางมาที่เฟรดฮะ เฟรด มาด้านซ้ายสุดที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดยังไงฮะ แรดฟอร์ดดึงจังหวะนึงครับย้อนขึ้นมาที่เฟรด บูโน่เฟอร์นันส์มาที่ปอกบา ปอกบาครับลูกนี้ปอกบาเสียบอลไปเองนะฮะ เทเลอร์ได้บอลครับ ให้มาที่มี มีคืนที่เทเลอร์ฮะ เบิร์นลี่ก็ค่อยๆเคาะบอลขึ้นมานะฮะปอกบาดักได้ครับนี้บอลเอาออกไปเองฮะวานบิซาก้าเก็บบอลไม่อยู่นะครับ ผ่านมาสิบห้านาทีนะฮะ ยังสูสีนะฮะระหว่างแมนยูกับเบิร์นลี่นะฮะ ตอนนี้บอลสู้ที่แดนกลางนะฮะ เฟรดครับให้มาที่บูโน่เฟอร์นันส์มาด้านขวาสุดครับที่ดานิเอลเจมส์ ดานิเอลเจมส์ให้มาที่คาวานี่ ปอกบาครับเก็บบอลได้ปอกบาแทงมาด้านขวาที่ดานิเอลเจมส์ ดานิเอลเจมส์รอเพื่อนเติมครับให้มาที่คาวานี่ คาวานี่ต่อโซนมาปอกบาไหลมาที่ดานิเอลเจมส์แต่ว่ามีธงจากพุ่มกับเส้นไปก่อนแล้วนะแม่ เกือบไปครับตรงนี้นี่ครับโอ้โหออกตัว นี่ครับถอยกลับมาจากตำแหน่งล้ำหน้านะครับดานิเอลเจมส์นะ ถอยไม่ทันนะฮะ นิกโป๊ปครับวางยาวขึ้นมา บอกบาเก็บบอลได้ครับ บอกบาวนหนึ่งรอบครับให้มาที่บูโน่เฟอร์นันด์ เฟร็ด เขานี่ เขานี่ครับ มาด้านขวาที่เจมส์แต่ว่าไม่ผ่านด้านของเทเลอร์ฮะ เอาเวสวูดดักได้ครับเวสวูดให้มาด้านขวาเอาจังหวะสวนกลับของทางด้านเบิร์นลี่ฮะ บาวฮิล บาวฮิลตัดเข้าในนะฮะดึงจังหวะนี้แม็กควายไม่ยอมเหมือนกันนะฮะ เขานี่ บูโน่เฟอร์นันด์ด้านซ้ายแรดฟอร์ดขอบอลครับจะเลือกที่เขานี่ เขานี่ยังไงฮะเสียบอลแดนกลางครับแต่ว่าป็อกบามาซ้อนได้ดีนะฮะ ดานิเอลเจมส์ ดานิเอลเจมส์ขึ้นมาที่วันบิสซาก้า แทงมาที่บูโน่เฟอร์นันด์ บูโน่ดึงขึ้นขวาสวยจังหวะนี้ครับอ้าวครับบูโน่ชิปก็มาเขานี่จับแล้วยิงด้วยซ้ายแต่ว่าติดบล็อกของทาโคสกี้นะฮะ โอ้เกือบไปนะถือว่าบูโน่จ่ายดีมากนะฮะ แต่ก็ต้องชมทางกองหลังของเบิร์นลี่ครับถือว่า บล็อกได้ดีเลยนะฮะ ไวด้าครับมาด้านซ้ายสุดยังไม่ผ่านวันบิซาก้านะฮะ ดานิเอลเจมส์ บูโน่เฟอร์นันส์ เขานี่ ควายมาที่บ็อกบา บ็อกบามาขวาสุดแรงได้ไหมได้มาเดนิเจมไม่ทันตรงนี้แม่ เกี่ยวไม่อยู่นะฮะ อีกโป๊บครับให้มาที่มี ไวด้าฮะ บูสลิงกับไวด้าครับ โรดริเกส มาที่เวสวูด เวสวูดเอางี้เบิ้ลจังหวะเดียวโรดริเกสโรดริเกสยิงชนเสาโอ้โหแต่ว่าตัวซ้ำหาบอลไม่เห็นนะแม่ แมนยูรอดตัวไปครับโอ้โห นี่ฮะจังหวะสวนกลับของเบิร์นลี่ถือว่าน่ากลัวเลยนะ ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนครับว่าอย่าเผลอนะฮะแรดฟอร์ดยังไงฮะแรดฟอร์ดโอ้โหไปได้ต้องย้อนขึ้นมาที่ทางนั้นเฟรดนะฮะ เฟรดเสียบอลอีกแล้วครับมาครับบาวฮิลให้มาที่เวสวูด ถือว่าแมตช์นี้เป็นเกมที่อัดสำหรับแฟนบอลแมนยูเลยนะฮะ เอาทางด้านของคริสวูดครับ สายบอลด้านขวาจะเปิดเข้าในแล้วติดแฮร์รี่แม็กควาย ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกนะฮะ สกอร์คู่นี้ยังศูนย์ศูนย์ครับยังไม่มีสกอร์ดาเดเจม บูโน่เฟอร์นันด์คืนเจมไหลมาที่ป็อกบาป็อกบาให้มาที่เขานี่เขานี่มาที่บูโน่เฟอร์นันด์ ดึงจังหวะเอายังได้ครับดาเนียลเจม เจมได้ครับไหลตั้งใหม่ที่เฟรดนะฮะ เฟรดหมุนหนึ่งรอบสวยให้มาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดโอ้โหนี้ โดนแย่งบอลได้ครับ ต้องดูว่าครึ่งแรกครับกรรมการทดกี่นาทีนะฮะทดหนึ่งนาทีครับเพื่อนๆ แล้วก็ทดครบแล้วนะฮะแต่ผู้ตัดสินยังไม่เป่าครับดูจังหวะนี้ก่อนนะเทเลอร์ เทเลอร์แล้วก็เรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่าในเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ การจำลองการแข่งขันระหว่างแมนยูกับเบิร์นลี่ครับยังศูนย์ศูนย์อยู่นะฮะเพื่อนครับอย่าเพิ่งไปไหนฮะเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันต่อเลยนะครับผม เอาละครับมาดูครึ่งหลังกันต่อเลยนะสถิติภาพรวมครึ่งแรกครับเพื่อนครับแมนยูครองบอลเยอะกว่านะฮะ แต่ยังไม่มีจังหวะจบสกอร์นะฮะส่วนเบิร์นลี่ครองบอลน้อยกว่าแต่ว่ามีจังหวะจบสกอร์หนึ่งครั้งแต่ยังไม่ได้ประตูทั้งสองทีมนะฮะ แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆครับรับชมแล้วถูกใจชอบใจก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะแล้วก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG ROVER แฟนเพจนาเวงเกมเมอร์ด้วยครับผมขอบคุณครับ มาดูที่เกมมันต่อนะฮะ เริ่มครึ่งหลังมาครับ เอามีโดนบีบสองถือว่าแก้ไขได้ดีนะฮะ เทเลอร์ ไวด้าครับไวด้าหยอดตรงนี้ข้ามไหมไม่ข้ามบิซาก้านะฮะ บิซาก้าหยอดมาที่ดานิเอลเจมส์ให้ที่เขานี่เบิ้ลขึ้นมาที่บรูโน่เฟอร์นันด์ส เปลี่ยนแกนด้านซ้ายครับที่แรดฟอร์ดนะฮะ แรดฟอร์ดโอ้โหไม่มีเพื่อนมาเติมมาช่วยต้องย้อนขึ้นมาที่ชอฮะ เฟร็ด ปอกบา เอาครับบูโน่เฟอร์นันด์ปักบอลลงสวยฮะ บูโน่เฟอร์นันด์โอ้โหโดนทางมีแม่ สกัดอย่างแม่นนะฮะเมื่อสักครู่นี้โอ้ไวด้าแม่แหวกสองสวยฮะลูเกสครับให้มาที่เทเลอร์ เทเลอร์หลุดมาหนึ่งฮะด้านขวามีครับวูดยังไงวูดให้มาที่ทางด้านของโรดริเกสแต่ว่าแม็กควายรออยู่แล้วนะฮะ บูโน่เฟอร์นันด์ครับมาที่เขานี่ เฟอร์นันด์เขานี่ครับด้านซ้ายมีแรดฟอร์ดวิ่งมาแล้วครับ วันนี้ครับแรดฟอร์ดยังทำอะไรไม่ได้เลยนะวันนี้ เฟร็ด แรดฟอร์ดคืนมาที่ชอ ชอยกข้ามกองหลังของเบิร์นลี่นะแรดฟอร์ดมีพื้นที่และจังหวะนี้จะ เปิดย้อยๆแต่ว่าดิกโป๊ปครับยังยืนตำแหน่งได้ดีนะ ตัวสาดบอลยาวขึ้นมาบอกบาครับมงไม่ได้ แรดฟอร์ด บูโน่บูโน่เฟอร์นันเดสกดด้วยขวาติดบล็อกของเล่นแม่ไอ้เบิร์นลี่แล้วนะแม่ เอาครับน่าจะมีการเปลี่ยนตัวแล้วนะในช่วงนี้ เอายังนะฮะยังไม่เปลี่ยนนะฮะ เจครับย้อนมาที่บิซาก้าครับตรงนี้บ็อกบา ตวัดมาที่บูโน่เฟอร์นันด์ บูโน่เฟอร์นันด์บ็อกบาวิ่งทำทางแล้วบูโน่ไม่ให้ให้มาบ็อกบาเบิร์นต่อมาคาวานี่แต่นิกโป๊ปยังอยู่นะฮะ <coughs> ขออภัยครับเพื่อน อย่างครับยังศูนย์ศูนย์นะบ็อกบามาอีกทีนึงแต่ว่าเวสซูดครับดักไม่ได้ ตอนนี้ครับเริ่มเห็นแล้วว่าตอนนี้แมนยูเริ่มครองเกมแล้วก็เริ่มหาจังหวะทำประตูได้นะฮะแต่ว่ายังปิดสกอร์ไม่ได้แค่นั้นเองนะฮะตอนนี้ เบอร์ลี่ครับโยนบอลมาก็ลึกเข้ามือด้านของ เด เค อาร์ นะฮะ เดเลิฟครับ นี่ครับทางด้านของเบอร์ลี่นี่พยายาม press ตั้งแต่แดนของแมนยูเลยนะฮะ ดานิเจม ให้มาที่ป็อกบาครับหยอดมาที่คาวานี่ ส่งมาที่ป็อกบา ป็อกบาครับ บูโน่เฟอร์นันส์มาด้านขวาสุดที่เจม เจมมาที่คาวานี่ อาเฟรดเฟรดหยอดตรงนี้มาถึงแรดฟอร์ดไม่ถึงนะฮะแม่ ตีทางด้านของลอตันนะฮะ เอาแล้วเพื่อนครับตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันแล้วนะฮะ คู่นี้ยังไม่มีสกอร์ยังศูนย์ศูนย์นะฮะ มีแค่จังหวะหวาดเสียวให้ได้ชมกันนะฮะเอาไว้ด้าหลุดมาเข้ากรอบเขตโทษ โดนลุมสองไปไม่รอดนะฮะปอกบ้า ปอกบ้ามาที่ดานิเอลเจมส์บรูโน่เฟอร์นันด์ เฟร็ดฮะ เขานี่ สายสุดที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเปลี่ยนแกนทันทีฮะตรงนี้ทันไหมไม่น่าทันนะแม่ เอานิกโป๊ป แหมต้องเคลียร์ทิ้งออกข้างก่อนนะแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวนะฮะ
Substitution for Manchester United coming off the pitch,
ทางด้านของแมนยูครับถอดเขานี่ออกแล้วก็ส่งด้านของมาซียาวลงมาฮะส่วนด้านของ
number seven, Edinson Cavani. Coming onto the pitch,
เบอร์ลี่ครับถอดไวด้านะ ฮะแล้วก็ส่งทางด้านของ
number nine, Anthony Martial.
แจ็คคอกลงมานะครับ
Substitution for Burnley, coming off the pitch, number twenty-seven, Matej Vydra, to be replaced by
ดอกบาครับ มงเช็ดมาที่ดา นิเอลเจมส์
number four, Jack Cork.
วานบิซาก้าฮะ วานบีซาก้า ให้มาติดเทเลอร์ยังได้ทุ่มครับแมนยู เปลี่ยนตัวฮะด้านกรีนวูดครับ โดนส่งเข้ามาแทนด้านของดานิเอลเจมส์นะฮะ กรีนวูดนะฮะ มาที่ป็อกบาคืนกรีนวูดโอ้โหลูกนี้เกือบไปฮะ บูโน่ฟร์นันด์เข้าซ้ายยิงไม่ได้ครับต้องย้อนมาที่เฟรดเฟรดมาที่ป็อกบา ป็อกบามาที่เฟรด โอ้โหหาช่องเจาะเบิร์นลี่ลำบากเลยวันนี้ฮะ เอานี่มาสยาวไหลมาเฟรดกดด้วยซ้ายแต่ว่านิกโป๊ปอีกแล้วครับวันนี้โอ้โห คราวนี้ครับเบิร์นลี่เก็บหนึ่งแต้มกลับบ้านนี่ต้องให้นิกโป๊ปเป็น man of the match เลยนะวันนี้ เนี่ยจังหวะสุดท้ายครับช่วยได้หลายครั้งนะวันนี้สำหรับนิกโป๊ปนะฮะ ตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งหลังนะเหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบนาทีนะฮะ แม็กเนลครับ ให้มาที่ลอตันครับหยอดเข้ากลางมา บาวฮิลสวยครับจังหวะนี้แม็กเนล แม็กเนลต้องคืนมาตั้งใหม่ฮะลอตัน ลอตันเปลี่ยนแกนนะครับมาฝั่งซ้ายที่เทเลอร์ เทเลอร์ครับ เทเลอร์มองยาวนะฮะจะเปิดหรือเปล่าวนก่อนหนึ่งรอบนะฮะไหลเข้ากลางมาที่แจ็คโคกฮะ แจ็คโคกมาเจโรดิเกส เจโรดิเกสจ่ายนี้ติดด้านของดินเลิฟแม่ โอ้โหสวยครับบูนี่บูโน่ฟร์นันด์ครับมาที่เลียนเฟส ลิ้นพันกันนะฮะ บ็อกบา ขวาสุดที่กินวูดนะฮะมาที่บูโน่เฟอร์นันด์ บูโน่เฟอร์นันด์เอาครับด้านขวาบิสก้าเติมแต่ว่าแหมเพื่อนจ่ายย้อนหลังนะฮะ คู่นี้จะเสมอหรือเปล่าเพื่อนต้องดูกันยาวๆนะแม่เหลือนิดเดียวเวลาเหลือไม่เยอะนะ ต้องดูว่าครึ่งหลังกรรมการทดกี่นาทีนะ เอาเบิร์นลี่มาจังหวะนี้ครับ โมงเช็ดเข้ามาซ้ายลูกนี้อูเดเกอาแม่ ถ้าโดนลูกนี้นี่โอ้โหเศร้าเลยนะ ครึ่งหลังกรรมการทดสองนาทีนะ โอ้ย จังหวะหวาดเสียวนะ เอาว่าเฟสโดนถอดออกฮะแล้วก็ส่งทางด้านของสกอตแม็กโทมิเนลงมานะฮะ โอ้แมนยูรอดตัวไปนะ เปิดมา เอาเวสวูดกดไหมกดไหมจะกดไหมไม่กดนะแม็กเนลหยอดเข้ามาได้มง แล้วก็เรียบร้อยครับหมดเวลาการแข่งขันนะ การจำลองการแข่งขันระหว่างแมนยูกับเบิร์นลี่ครับเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์แบ่งคนละหนึ่งแต้มนะส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไง เพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปครับนี้ผมเปิ้ลเวงขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า